สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้ผู้แทนพระองค์วางพุ่มดอกไม้เนื่องในวันกิติยากร วันนี้เวลา 10:25 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากรณกระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเพื่อระลึกถึงพระเกียรติคุณในฐานะทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับเจ้าจอมมารดาอ่วมทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากร ประสูติเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2417 ทรงสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง โดยในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก ทรงนำวิชาความรู้มาพัฒนาประเทศซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนหลายด้านโดยเฉพาะการส่งเสริมการออมทรัพย์ ทั้งทรงจัดตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์รวมถึงสหกรณ์ นอกจากนี้ทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากรและทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากรให้เหมาะสมแก่กาลสมัย โอกาสนี้ราชสกุลกิติยากรร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถด้วย
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเพื่อติดตามผลการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมรับฟังการบรรยายสรุปการผลิตและพัฒนาครูคณะครุศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะต่างๆโดยมหาวิทยาลัยได้มุ่งสร้างคุณลักษณะครูศตวรรษที่ 21 ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและชุมชนส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีมีการพัฒนาทักษะอาจารย์ผู้สอนทั้ง Reskill Upskill และ New Skill อีกทั้งยังมีการพัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีอัตโนมัติและหุ่นยนต์ให้สอดคล้องกับโครงการผลิตบัณฑิตพันธุ์ใหม่เพื่อสร้างกำลังคนรองรับอุตสาหกรรม New Growth Engine รวมถึงการให้บริการวิชาการด้านวิจัยนวัตกรรมและฟื้นฟูอนุรักษ์และเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ อีกทั้งการพัฒนาหลักสูตรใหม่และทำความร่วมมือกับหน่วยงานในการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน บ่ายวันเดียวกันองคมนตรีได้พบปะพูดคุยกับผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนมีการใช้กระบวนการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อพัฒนานักศึกษาให้กลายเป็นนักคิดนักสื่อสารนักสร้างนวัตกรรมที่สามารถนำทักษะต่างๆไปปรับใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น นอกจากนี้ยังได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสอนของคณะครุศาสตร์และห้องปฏิบัติการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกด้วย
องคมนตรีประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 9/2565 วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัปนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ 9/2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เพื่อติดตามความก้าวหน้าการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานการส่งเสริมอาชีพและการพัฒนาชุมชนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ซึ่งการพัฒนาปัจจัยพื้นฐานมีความคืบหน้าในหลายด้านทั้งการสร้างเส้นทางเข้าสู่ชุมชนขณะนี้แล้วเสร็จ90%เหลือเพียงเส้นทางเข้าอาคารคัดบรรจุบ้านจ่อคีการจัดหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคบริโภคที่กรมชลประทานวางแผนก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยและอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งพร้อมระบบกระจายน้ำไปยัง4หมู่บ้านได้แก่ บ้านห้วยขนุนบ้านห้วยโป่งบ้านทีวะเบยทะและบ้านห้วยสีนา ด้านการส่งเสริมการเกษตรได้ทดลองปลูกบุกทั้งในแปลงเกษตรกรและแปลงป่าธรรมชาติเพื่อเป็นแปลงฟื้นฟูพืชอาหารและทดลองให้เกษตรกรบ้านห้วยโป่ง3รายปลูกทดสอบต้นหมาก400ต้นและทดสอบการเพาะเมล็ดเพื่อเป็นต้นกล้าปลูกฟื้นฟูพื้นที่ด้านการพัฒนาชุมชนมีการตรวจประเมินหมู่บ้านสะอาดอบรมการจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือนและวางเป้าหมายสู่การเป็นชุมชนคาร์บอนต่ำพร้อมกับเตรียมเป็นแหล่งเรียนรู้ผ้าทอเผ่าปากากยอย้อมสีธรรมชาติโดยถอดองค์ความรู้ลายผ้าโบราณเพื่อการอนุรักษ์และการต่อยอดในเชิงพาณิชย์ ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปติดตามความก้าวหน้าศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชน้ำมันการผลิตและแปรรูปกัญชงแบบครบวงจรที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยเซี่ยวอำเภอหางดงซึ่งมีการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพืชน้ำมันจากงาดำงาหอมและลินินเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของน้ำมันสกัดเย็น โดยศูนย์ห้วยเซี่ยวได้ต่อยอดงานวิจัยและพัฒนากัญชงที่เริ่มเมื่อปี 2564 ส่งเสริมให้เกษตรกรใน2หมู่บ้านคือบ้านห้วยเซี่ยวและบ้านน้ำซุ้มปลูกกัญชงเพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์และเส้นใยเชิงพาณิชย์และยังพัฒนาโรงงานต้นแบบการสกัดน้ำมันกัญชงสำหรับผลิตเครื่องสำอางและอาหารสุขภาพซึ่งอยู่ระหว่างการยื่นจดทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารและยา ศูนย์ห้วยเซี่ยวเป็นพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาเป็นจุดศูนย์กลางงานกัญชงของมูลนิธิโครงการหลวงทั้งด้านการแปรรูปเมล็ดเพื่อบริโภคการคัดเกรดและบรรจุเมล็ดพันธุ์หรือเมล็ดบริโภคการควบคุมคุณภาพและเก็บรักษาเส้นใยกัญชงตลอดจนเชื่อมโยงกับวิสาหกิจชุมชนพัฒนาหลักสูตรเพื่อการเรียนรู้มีการนำส่วนของใบบดละเอียดและเมล็ดกัญชงที่กระเทาะเปลือกมาเป็นส่วนประกอบอาหารประเภทของหวานเช่นชากัญชงคุกกี้กัญชงไอศครีมกัญชงน้ำนมกัญชงหรือ hemp milk กัญชงไซรัปรวมทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้แก่สบู่โลชั่นและแชมพูสระผม
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ